สมาคมรถโบราณแถลงข่าวจัดเตรียมงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 47 อัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ดึงคนรุ่นใหม่ร่วมงาน สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย โดยคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์นายกสมาคม ร่วมกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลแถลงข่าวเตรียมจัดงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 47 ภายใต้แนวคิด ความหวังยุคหลังสงคราม The Post War Hope ชมรถโบราณทรงคุณค่าที่หายากและรถคลาสสิกกว่า 100 คัน บนพื้นที่กว่า 4,000 ตารางเมตร พร้อมกิจกรรมมากมาย เพื่อดึงคนรุ่นใหม่ให้หันมาสนใจและร่วมชม ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายนนี้ คุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าแนวคิดของงานปีนี้ได้แรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุด ผู้คนต่างตั้งความหวังถึงอนาคตที่สดใส จากบรรดาสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานั้น ทั้งประชากรเจเนอเรชันใหม่ สถาปัตยกรรมเมืองใหม่ แฟชั่นสไตล์ใหม่ ภาพยนตร์ ดนตรีแนวใหม่ รวมถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่สะท้อนความหวังยุคหลังสงคราม ผ่านความหรูหราสะดวกสบาย และเทคโนโลยีระดับสูง การประกวดรถโบราณแบ่งเป็น 7 ประเภท ตามมาตรฐานของสมาพันธ์รถโบราณสากล ได้แก่ รถรุ่นบรรพบุรุษก่อนปี 1904 รถรุ่นผ่านศึกปี 1905 ถึง 1918 รถโบราณปี 1919 ถึง 1930 รถรุ่นก่อนสงคราม ปี 1931 ถึง 1945 รถรุ่นหลังสงคราม ปี 1946 ถึง 1960 รถคลาสสิกปี 1961 ถึง 1970 และรถคลาสสิกร่วมสมัย ปี 1971 จนถึงปัจจุบันย้อนหลัง 30 ปี นอกจากนั้นยังมีการประกวดอีกหลายประเภทด้วยกัน ผู้สนใจสามารถส่งรถเข้าประกวดได้ภายในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 และเชิญชมงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 47 ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลได้ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 นี้